หรือไม่ต้องกลัว
อืม
เออ ไม่ต้องกลัว
ไป
ไม่เป็นไรครับ
ดื้อแหละอย่าดื้ออย่าดื้อ ไป ไปไม่ดื้อนะ
นิ่งๆไว้ลูก
เก่งเก่งเก่ง ไม่ทำ ไป
ใจเย็นๆไม่เป็นไรลูก แก่เลย
มาดูก้นหน่อย
โอ้ย แค่ผิวหนังเอง เด็กๆพ้นๆเลย สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะนี้เราอยู่ในย่านบาง เอ่อ Nong Khaem ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า นะครับ ตรงนี้เราก็เห็นว่าเป็นสุนัขจรจัดที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก วันนี้แก่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเนื้องอกบริเวณ เรียกว่าช่องรูทวารนะครับ ไม่ใหญ่ แล้วก็ใช้วิธีการผ่าตัดแก้ไขนะไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ Today is twenty-six June twenty-nine. Here we now Nong Khaem, Urban Bangkok. This case uh, is stay locked uh, around in the in the uh, in the village, and this case nine years old have the tumor anal anal uh, anal. I use surgery for this case surgery for help it. เอาละป่ะ
ชื่อแพตตี้
ตัวเมีย
ใช่ แต่ว่าเขาไม่เคยผสมกันเลยนะ
แปลกๆหมอทำไมไม่ยอมตัดให้ หมอเขากลัวอะไร เอา ครับการผ่าตัดก็เรียบร้อยดีนะครับก็คงไม่มีปัญหาอีกเนื่องจากว่าเป็นแค่บริเวณใต้ผิวหนังเท่านั้นเองนะครับ ก็เห็นอย่างนี้ก็จริงอาจจะดูง่ายๆ แต่ว่าบริเวณรูเปิดเอาไว้อวัยวะสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เขาจะเซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึกมาก เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาอีกอันนึงก็คือตอนช่วงตัดไหมเท่านั้นเองที่เขาจะยอมให้ตัดง่ายๆหรือเปล่า นะครับ เสร็จแล้วครับ